สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่าน MeeOy นะคะ วันนี้ MeeOy มีเมนูบ้าบิ่นมันเทศสีม่วงม้วน หรือบ้าบิ่นมันเทศสีม่วงโรลมานำเสนอ ซึ่งจะมีรูปร่างที่น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตาม MeeOy ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนำมันเทศสีม่วงปอกเปลือกล้างทำความสะอาด และหั่นเป็นแว่นให้มีความหนาประมาณหนึ่งเซนติเมตร หลังจากนั้นให้ชั่งให้ได้น้ำหนักประมาณ สองร้อย กรัมและนำไปนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่ามันเทศสีม่วงจะสุก หลังจากทำการนึ่งผ่านไปแล้ว สิบถึงสิบห้า นาที MeeOy จะใช้ช้อนส้อมทิ่มลงไปบนเนื้อมันเทศสีม่วง ถ้าแตกแยกออกมาตามภาพในวิดีโอ เป็นอันว่าสุกเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น MeeOy ปิดไฟ และรินน้ำที่อยู่ก้นชามออกทิ้ง ทำการบดมันเทศสีม่วง MeeOy จะบดแบบไม่ละเอียดนะคะ โดยใช้เครื่องมือบดมันมือปั๊มถ้าหากท่านผู้ชมไม่มีสามารถใช้ช้อนส้อมได้ค่ะ เมื่อทำการบดมันเทศสีม่วง สองร้อย กรัม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เทลงไปในชามผสม เติมแป้งข้าวเหนียว สองร้อย กรัม น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บ แปดสิบห้า กรัม น้ำตาลทรายแดง เจ็ดสิบห้า กรัม เกลือ สี่ กรัม หลังจากนั้น MeeOy จะทำการคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดี โดยการใช้มือทำการนวดหรือขยำส่วนผสม ขยำส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมร่วนซุย จับตัวกันเป็นก้อนน้อยที่สุด เมื่อขยำส่วนผสมได้ประมาณนี้แล้ว MeeOy เติมน้ำมะพร้าวน้ำหอม แปดสิบ กรัม กะทิ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ขยำส่วนผสมให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อขยำส่วนผสมเข้ากันดีจนน้ำตาลทั้งสองชนิดละลายดีแล้ว เติมเนื้อมะพร้าวอ่อน สองร้อย กรัม มะพร้าวขูดขาว หนึ่งร้อย กรัม หลังจากนั้น MeeOy จะทำการนวดส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง นวดไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาที ส่วนผสมของขนมบ้าบิ่นมันเทศสีม่วงในสูตรนี้จะมีความเข้มข้นนะคะ ไม่เหลวจนเกินไป หลังจากที่ทำการนวดครบ ห้า นาทีแล้ว MeeOy จะใช้ไม้พายซิลิโคน ปาดขอบอ่างผสมให้เรียบร้อยและดูสะอาด และคลุมด้วยจานหรือภาชนะอะไรก็ได้ หรือจะคลุมด้วยพลาสติกก็ได้นะคะ พักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที หลังจาก สามสิบ นาทียกจานหรือภาชนะที่คลุมออก เพื่อเตรียมลงกระทะและทำขนมบ้าบิ่นต่อไปตอนนี้ MeeOy ตั้งกระทะโดยเปิดไฟกลางค่อนข้างอ่อน ทาน้ำมันบางๆบนกระทะเพื่อป้องกันไม่ให้ขนมบ้าบิ่นติดกระทะ MeeOy ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมไม่มีน้ำมันรำข้าว สามารถใช้น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ MeeOy แนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอนจะดีที่สุดค่ะ กระทะที่ MeeOy ใช้เป็นกระทะรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มีขนาดกว้างคูณยาวเท่ากับ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร คูณ สิบแปดจุดสาม เซนติเมตร เมื่อกระทะเริ่มร้อนให้ตักส่วนผสมของขนมบ้าบิ่นลงกระทะ ก่อนตักให้ทำการคนส่วนผสมก่อนทุกครั้ง เกลี่ยขนมบ้าบิ่นให้ทั่วกระทะ ให้มีความหนาประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร เมื่อเกลี่ยจนทั่วแล้วพักทิ้งไว้จนกว่าขนมบ้าบิ่นสุกเหลืองจนเป็นสีน้ำตาลตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ MeeOy จะทาน้ำมันที่ตะหลิวซิลิโคนกับตะหลิวเทฟลอนด้วยนะคะ ทาบางๆค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมบ้าบิ่นติด และก็เพื่อให้ขนมบ้าบิ่นออกมามีชิ้นที่สวยค่ะ หลังจากที่ทำการพักขนมบ้าบิ่นบนกระทะได้สักพักหนึ่งแล้ว MeeOy จะใช้ตะหลิวซิลิโคนนะคะ ทำการแซะของขนมบ้าบิ่นทั้งสี่ด้าน เพื่อที่จะสะดวกและง่ายต่อการกลับด้านของขนมบ้าบิ่นนะคะ MeeOy จะใช้ไม้พายซิลิโคนเปิดเช็คขนมบ้าบิ่น โดยการแซะด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อเปิดดูเล็กน้อย ถ้าสุกจนมีสีเหลืองสวยก็สามารถกลับด้านได้เลยค่ะ ของ MeeOy ยังมีสีเหลืองที่อ่อนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ MeeOy จะทำการจี่บนกระทะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ กลับไปกลับมาประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง หรือจนกว่าจะสุกเหลืองกรอบตามที่ท่านผู้ชมต้องการเลยค่ะ MeeOy จะใช้ไม้พายซิลิโคนกดลงไปบนขนมบ้าบิ่นให้แนบไปกับกระทะ ขนมจะได้สุกอย่างทั่วทั้งชิ้นค่ะ เมื่อขนมบ้าบิ่นสุกมีสีเหลืองน้ำตาลและมีความกรอบตามที่ MeeOy ต้องการแล้ว MeeOy จะนำไปพักไว้บนตะแกรงและพักทิ้งไว้ให้เย็น หลังจากนั้น MeeOy จะไปทำชิ้นต่อไป ท่านผู้ชมอย่าลืมทาน้ำมันบางๆที่กระทะทุกครั้งเวลาทำการจี่นะคะ ขนมบ้าบิ่นที่ MeeOy ได้ทั้งหมดมีประมาณสี่ชิ้น MeeOy จะซ้อนกันโดยมีกระดาษคั่นกลางนะคะ เป็นกระดาษนอนสติ๊ก กระดาษนอนสติ๊กจะช่วยให้ขนมบ้าบิ่นไม่ติดกัน และก็ไม่ติดกระดาษด้วยค่ะ หลังจากนั้น MeeOy นำกระดาษออกและทำการม้วนทีละชิ้น ถ้าขอบของขนมบ้าบิ่นมีสีดำเกรียมไหม้ก็สามารถตัดออกได้นะคะ MeeOy จะตัดออกเล็กน้อย และทำการม้วนตามแนวยาว ถ้าม้วนตามแนวยาวจะตัดออกมาได้หลายชิ้นค่ะ และจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่เกินไป และไม่เล็กจนเกินไปค่ะ ถุงมือที่ MeeOy ใส่นะคะ MeeOy จะทาน้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมบ้าบิ่นติดถุงมือ เขียงและมีดที่ใช้ทำการห่อพลาสติกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมบ้าบิ่นติด หลังจากที่ทำการห่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะใช้มีดหั่นเป็นชิ้นให้ได้ขนาดความหนาตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยค่ะ MeeOy จะสาธิตในการหั่นหรือตัดขนมบ้าบิ่นโดยการใช้มีดและกรรไกรนะคะ ว่าแบบไหนจะสะดวกและง่ายกว่ากันค่ะ ชิ้นสุดท้ายที่อยู่ริม MeeOy ให้เด็กชิมก่อนนะคะ เขารอชิมอยู่ค่ะ หลังจากที่ทำการหั่นเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะเรียงให้ดู สาม ชิ้น ว่าบ้าบิ่นที่ MeeOy ทำการม้วนเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไป MeeOy จะสาธิตในการใช้กรรไกรตัดนะคะ MeeOy คิดว่าการใช้กรรไกรตัดขนมบ้าบิ่นจะทำให้ชิ้นของขนมบ้าบิ่นออกมาได้สวยกว่า และก็ง่ายกว่าการใช้มีดด้วยค่ะ เมื่อใช้กรรไกรตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว MeeOy จะจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟรับทานได้เลยค่ะ ขนมบ้าบิ่นมันเทศสีม่วงในสูตรนี้นะคะ เมื่อเย็นตัวลงแล้วจะไม่มีความกรอบนะคะ แต่จะมีความเหนียวนุ่มหอมอร่อยและหวานกำลังดี ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการความกรอบนะคะ แนะนำให้ทานตอนที่จี่เสร็จใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นยังมีความอุ่นอยู่ จะมีความกรอบนอกนุ่มใน MeeOy ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอ MeeOy ตั้งแต่แรกจนจบ ถ้าชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป ตอนนี้ MeeOy ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ